สวัสดีครับ ทัศนะรายการศึก ONE ลุมพินีสัปดาห์ที่ 65 นะครับ วันศุกร์ที่ 31 พฤษภาคม คืนนี้เลยนะครับ มีดังนี้นะ ลองดูนะ ถ้าเกิดชอบเหมือนกันตามได้นะครับ ขอข้ามไปคู่ 4 เลยแล้วกันนะครับ จางจินฮูนี่เคยมาต่อยแล้วนะ แพ้ยามินชนะไอ้ใครนะ ชนะนักมวยไทยคนหนึ่งอ่ะก็หมัดใช้ได้ แต่เขาบอกนักมวยญี่ปุ่นคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดา rate เป็นต่อ 3-2 เลยอ่ะนะครับไออาราตะเนี่ยนะครับเอาลองดูนะ ไปญี่ปุ่นแล้วกันคู่นี้นะครับ ญี่ปุ่นช่วงหลังนี้มาหลายคนนะ ก็เก่งหลายคนนะครับ คือต้องดูดีๆอ่ะบางคนก็ไม่เก่งก็ไม่เก่งเลย บางคนก็เก่งก็เก่งเลยอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะผมออกญี่ปุ่นคู่นี้อาราตะ แล้วก็คู่ 5 นะครับ ตันมินออง คนนี้เขาบอกเป็นน้องชายของสุเลมานลูกสวนจากเมียนมา เป็นซุปตาเมียนมาคนหนึ่งเลยนะครับ เจอกับดิมิทรีคิริเอฟจากรัสเซีย โอ้โห นะครับ ตันมินอองคนนี้เขาบอกว่าเป็นดาวรุ่งเบอร์หนึ่งของเมียนมานะครับ ต่อยระดับไซโยกพุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ เคยชนะซอลินอูด้วยนะครับ ประมาณโอ้หลายปีแล้วไม่แพ้ใครเลย แต่ประเด็นคือไม่เคยเห็นรัสเซียคนนี้หาคลิปไม่เจอนะครับ รัสเซียเนี่ย basic การต่อยหมัดเขาดีอยู่แล้ว แทบทุกคนเลยนะครับเหมือนสไตล์มวยสากลสมัครเล่นนะครับ เข้าออกเร็ว footwork ดี หมัดคมนะครับ rate เปิดอยู่ที่ดิมิที่ต่อ 5-4 แม่คู่นี้เนี่ยผมไม่เคยเห็นรัสเซียนะ แต่ผมเคยเห็นตันมินออง เคยชนะไซโยกมานะครับ คู่นี้วัดดวงแล้วกันนะครับ วัดดวงแล้วกัน เพราะไม่เคยเห็นรัสเซียออกลองตันมินอองนะครับ น้องชายสุไลมาน อึดถึกทนสไตล์เมียนมานะครับ ลองดูนะ ถือว่าวัดดวง ถ้าอย่างนั้นก็ดูก่อนก็ได้ว่ารัสเซียตัวนี้เป็นยังไง เพราะไม่เคยเห็น อวตารพีเคแสนชัยครับ เจอกับอับดัลลาไดยาคีเอฟจากรัสเซียอีกหนึ่งคนนะครับ มาแทนทั้งคู่นะ น้ำหนักปล่อยๆเลย 447 ปอนด์นะครับ อวตารเนี่ย ข้อเสียของเขาเวลามาต่อย ONE ลุมพินีคือเขาช้านะครับ คืออาวุธอะไรดีหมดอะแต่ช้า นี่คือข้อเสียที่เป็นข้อเสียข้อใหญ่เลยนะครับ กว่าจะเร่งนู่นนะกว่าจะเร่งยก 2 ยก3เนี่ยยกแรกนี่รับอาวุธก่อนตลอดเลยนะครับ ก็ไม่รู้จะยังไงนะเขาปรับไม่ได้หรือยังไงก็ไม่รู้ อับดัลลาเคยมาชนะเดชฤทธิ์อะไรนะ ลูกสวนอะไรนะคือเบอร์มวยเป็นรองอวตารแน่นะครับ แต่ประเด็นคืออวตารมันช้า คือถ้าปรับตรงนี้ได้นี่จะดีมากนะครับ ยังไงก็ออกอวตารแหละเบอร์มวยมันดีกว่าใหญ่กว่านะครับ ถ้าเกิดไม่หลวมจนเกินไปเดินไปชนหมัด อันนั้นก็ตัวใครตัวมัน แต่ถ้าเบียดไปเรื่อยๆ ชวนออกอาวุธ อาวุธมวยดีกว่านะครับกระดูกประสบการณ์ดีกว่าน่าจะเบียดได้ออกอวตารนะครับ เลทอวตาร 5-4 คู่ต่อไปครับจิ้งหรีดทองกีฬาสปอร์ตครับเจอกับสำราญสิงห์สิทธิ์ฉลองศักดิ์ ครั้งแรกของทั้งคู่ใน ONE ลุมพินี แต่ช่วงหลังเนี่ยฟอร์ม 5 ยกของจิ้งหรีดทองดีมากมาซ้อมที่สอเดชพันธ์นะอาวุธคมเตะซ้ายต่อยซ้ายศอกซ้ายคมมากนะครับฟอร์มดีกว่าน่าจะเบียดชนะสำราญสิงห์ได้นะครับ คู่ต่อไปจงอางศึกเจอแมนยูครับโอ้โหคู่นี้ ลืมบอกเลทเมื่อสักครู่นี้นะครับ จิ้งหรีดทองต่อ 5-3 นะครับ ส่วนคู่นี้ครับจงอางศึกแมนยู จงอางศึกต่อ 5-3 เช่นเดียวกันนะครับ ออกจงอางศึกหมัดหนักกว่านะครับคมกว่าแม่นกว่าน่าจะผ่านได้ คู่ต่อไปเพชรน้องเนยทหารเอกนะครับทหารเอกเคยมาต่อยละชนะไอ้ ใครนะ ชนะมหาหินใน ONE ลุมพินีแต่ล่าสุดก็ต่อย5ยกแพ้มหาหินส่วนเพชรน้องเนยเนี่ย ช่วงหลังก็แพ้มานะครับแต่เบอร์มวยเขาจะดีกว่า นะครับช่วงหลังนะการผ่านมวยคือเกรดมวยจะดีกว่า นะครับวันนี้มาต่อยนวมเล็กเนี่ยจริงๆเพชรน้องเนยก็เป็นมวยที่อาวุธหนักเหมือนกันนะออกเพชรน้องเนยแล้วกันนะครับหมัดหนัก ขอให้แม่นๆคมๆเนี่ยผมว่าเอาอยู่ นะครับออกไปที่เพชรน้องเนย แล้วก็เพชรน้ำคำวัชรพลคู่นี้ ออกไปที่วัชรพลนะครับเลท32วัชรพลต่อนะครับกระดูกมวยเบอร์มวยชื่อมวยมันดีกว่าชัดนะครับแต่เพชรน้ำคำตัวนี้ก็หมัดใช้ได้แต่ผมดูว่ายืดเยื้อไปแล้วเสร็จวัชรพลนะครับโล่เงิน กับเพชรภูผานะครับ โล่เงินต่อ19โล่เงินตัวเล็กกว่าเสียเปรียบเวทแต่อาวุธมันจะคมกว่านะครับออกโล่เงิน แล้วก็คู่เอกครับเจ้าเสือใหญ่พึ่งหลวงครับโอ้คู่นี้คู่ขี้มาก เลทนี้เรียกว่าวัดดวงเลยพึ่งหลวง19นะครับช่วงหลังๆเนี่ยเบอร์มวย เจ้าเสือใหญ่จะดีกว่าผ่าน มวยดีๆมามากกว่าล่าสุดแพ้ก้องธรณีแบบเบียดมาก คือถ้า เจ้าเสือใหญ่เกาะต่อยกับก้องธรณีได้แบบนั้นนะ ผมว่าก็ต้องสู้กับพึ่งหลวงได้ เพราะว่าก้องธรณีมันนิ่งมาก เจ้าเสือใหญ่ยังเบียดเกือบชนะได้ นะครับพึ่งหลวงนี่เบอร์มวยจะเป็นรอง นะครับแต่จริงกระดูกมวยพึ่งหลวงก็ไม่ธรรมดานะต่อยมานานเหมือนกันเพียงแต่ว่าชื่อมวยการผ่านมวยช่วงหลังเนี่ย เจ้าเสือใหญ่จะดีกว่า คู่ขี้มากคู่นี้ก็วัดความแม่นความคม นะครับผมออกไปที่เจ้าเสือใหญ่แล้วกันเป็นรองหน้ารองนะครับดูว่าคมกว่าแล้วก็หลากหลายกว่านะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ สเต็ป3ผมวันนี้นะครับ จิ้งหรีดทอง จงอางศึก เจ้าเสือใหญ่ จิ้งหรีดทองจงอางศึกเจ้าเสือใหญ่นะครับ